بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ربي يسر ولا تعسر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความปิติยินดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่ง ท่านครับ เคยเครียดกันบ้างไหมครับ เคยทุกข์กันบ้างไหมครับ มีกันทุกคนครับ และมีมากด้วยซ้ำไป วันนี้ผมก็คง <coughs> พูดอีกเรื่องหนึ่งที่ประเด็นเกี่ยวกับความอิคลาส <coughs> ที่สามารถที่จะละลายสลายความเครียดได้และทำให้เราได้ค้นพบความสุข มันมีหนึ่งในเหตุการณ์ครั้งหนึ่งครับ <coughs> ในหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอบูบักรเนี่ยสังเกตเห็นว่าผมของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยงอกครับ ก็มากล่าวกับท่านรอซูลุลลอฮ์ว่าฉันเห็นว่าผมท่านงอกนะ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับอบูบักรครับบอกว่า ชัยยบัตนีฮูดวะอัควาตุฮา ซูเราะตุลฮูดแล้วก็พี่น้องของซูเราะตุลฮูดเนี่ยมันทำให้ผมฉันงอก ซูเราะตุลฮูด และพี่น้องของซูเราะตุลฮูดซูเราะห์อัมมะยะตะซาอะลูนซูเราะห์อัลวากิอะห์ ครับ ซูเราะห์ 4-5 ซูเราะห์ที่บอกถึงสภาพของวันกิยามะห์ จะอยู่อย่างไรเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรบ้างความวิตกความน่าสะพรึงกลัววันกิยามะห์จะเป็นอย่างไรและในวันนั้นมนุษย์จะอยู่สภาพเป็นอย่างไรพี่น้องครับสิ่งนี้เองที่ทำให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นวิตกกังวลทำให้ผมของท่านนั้นงอก นะครับก่อนวัยอันสมควร ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ เป็นบุคคลที่มีความสุขมากที่สุดมีความสุขมากที่สุดใช่ไหมฮะเรานะฮะรู้แล้วก็เราเข้าใจยอมรับกันทุกคนว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น มีความสุขมากที่สุดหนึ่งใน เบื้องหลังที่ทำให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมีความสุขมากที่สุด ก็เพราะว่าผมที่งอกเนี่ยแหละครับ เพราะว่าท่านรอซูลผมที่งอกเนี่ยงอกเพราะว่าไม่ได้วิตกกังวลกลัวกับการมีชีวิตจะอยู่อย่างไรจะเป็นอย่างไร ครับจะสุขจะทุกข์อย่างไรในโลกดุนยานี้ท่านไม่ได้วิตกกังวลเรื่องนี้นะครับ แต่ท่านวิตกกังวลกับสิ่งที่เป็นเป้าหมายสำคัญเป็นนัยยะสำคัญที่อยู่ในซูเราะตุลฮูดแล้วก็พี่น้องของซูเราะตุลฮูดคือวันกิยามะห์ครับ วันกิยามะห์สภาพวันกิยามะห์จะอยู่อย่างไรจะเป็นอย่างไรอุมมะห์ของท่านจะเป็นอย่างไรในวันกิยามะห์ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะมีความลึกซึ้งกับการอีหม่านการศรัทธาอะไรจะเกิดขึ้นนรกอยู่ข้างหน้าสวรรค์เป็นสิ่งที่มีความสวยงาม มีความสุขมากที่สุดครับแล้วทำไมเราไม่ไขว่คว้าในสวรรค์ คิดในเรื่องนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์คิดแต่ในเรื่องนี้นะครับเยอะในเรื่องของอาคิเราะห์แต่เรื่องของดุนยาที่เกี่ยวข้องกับดุนยาของท่านท่านไม่ได้คิดอะไร ครับท่านหนึ่งท่านหิวข้าวมาครับเข้ามาในบ้านของท่านหญิงอาอิชะห์อยากจะทานข้าวปรากฏว่าเช้านั้นข้าวไม่มี ถ้าคนที่ผู้ที่เป็นคนที่เป็นสามีนะครับ มนุษย์ที่เป็นสามีอะไรจะเกิดขึ้นแน่นอนโกรธเคืองภรรยา แล้วถ้ารอซูลุลลอฮ์ไม่ได้เยอะในเรื่องนี้ไม่ได้กินข้าวอ้าวข้าวไม่มีหรืออ้าวข้าวไม่มีอ่ะวันนี้ฉันจะได้บวช ก็แค่นั้นจบปัญหาแล้วไปอาคิเราะห์ครับไม่ได้เน้นย้ำกับดุนยาข้าวไม่มีทำไมข้าวไม่มีหิวข้าวไม่คิดเรื่องนี้คิดไปอาคิเราะห์เลยกลับครับมองเหตุการณ์เดียวกันนั้นให้เป็นอีกคนละโหมดคนละเรื่องคนละอารมณ์ความรู้สึกและผลที่ตามมาเลยฮะอ๋อก็ถือบวชไม่เยอะในเรื่องของดุนยากำลังจะพูดนะครับการที่เราไม่เยอะไม่มากในเรื่องของดุนยามันเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้เราได้มีความสุขซึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็ทำให้เราเห็น นะครับและท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ได้ทรงกล่าวไว้ในหะดีษครับ มันญะมะอะฮุมูมะฮูฮัมมันวาฮิดันใครก็ตามที่รวบรวมความวิตกกังวลของเขา ความเครียดของเขาความหนักอกหนักใจของเขาปัญหาของเขานั้นอยู่กับเพียงเรื่องเดียว พี่น้องครับเรามีหลายเรื่องมีเป็นล้านๆเรื่อง ครับเรื่องครอบครัวจะยังไงเป็นยังไงตัวเราจะสุขยังไงจะเป็นยังไงจดจ่อนะครับย้ำคิดย้ำทำกับสิ่งที่มันเป็นดุนยาได้เงินเท่าไหร่ได้ชื่อเสียงเท่าไหร่มีหน้ามีตามากเท่าไหร่ใช่ไหมครับเราจะคิดกันอยู่ในเรื่องนี้ทำคือย้ำคิดย้ำทำและหนักอกหนักใจเนี่ยกลัวแบกรับความรู้สึกของคน แต่ไม่เคยแบกรับครับความรู้สึกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย ว่าไอ้สิ่งที่เราทำนะฮะ ถ้าทำแล้วไม่ได้ทำแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺเนี่ยสิ่งนั้นมันไม่ใช่ นั้นเราแบกรับกับเสียงของคนกับความรู้สึกของคนเป็นล้านล้านล้านคนกับเหตุการณ์ต่างๆแต่ถ้ารอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครก็ตามที่รวบรวมความรู้สึกนั้นอยู่กับเรื่องเดียวตัดนะฮะตัดออกไป อย่าไม่เยอะในเรื่องของดุนยาไม่คิดมากไม่ย้ำคิดอะไรมากกับดุนยาคิดว่าสิ่งที่เราทำนั้นครับเป้าหมายที่สำคัญที่ออกมานั้นมันเป็นเสบียงไปอาคิเราะห์หรือเป็นความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจหรือเป็นความแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์เพียงแค่เรื่องเดียวครับ ฮัมมะยะมัลมะอาดรวบรวมสิ่งใดคือวันกิยามะห์ สิ่งนี้มันมีผลกระทบอะไรกับวันกิยามะห์ ถ้าไม่ใช่ตัด ครับน้อยตัด ครับ การบ่น การที่ จะให้คนพอใจคนนั้นคนนี้พอใจอันนี้ตัดไม่เกี่ยวกับอาคิเราะห์อ๋อสิ่งนี้อัลลอฮ์พอใจทำเน้นโฟกัสนะตัดออกไปจากชีวิตเรานั้นการที่เราเยอะในดุนยานี้คิดมากในดุนยาเป็นเหตุสำคัญทำให้เราเครียดทำให้เราไม่สบายใจทำให้เราหนักอกหนักใจทำให้เรานอนไม่หลับ ง่ายๆพี่น้องครับอย่าเยอะในเรื่องของดุนยานี้ตัดออกไปนั้นหะดีษกลับมาครับมันญะมะอะฮุมูมะฮูฮัมมันวาฮิดัน ฮัมยะมันมะอาดใครก็ตามที่รวบรวมความหนักอกหนักใจปัญหาอุปสรรคของเขาในเพียงแค่เรื่องเดียวเรื่องวันอาคิเราะห์ กะฟาฮุลลอฮุฮัมมะดุนยาฮุเรื่องของดุนยาอัลลอฮ์จะดูแลจัดการให้สัญญาของอัลลอฮ์ครับผ่านท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรื่องที่เรากลัวที่วิตกกับเรื่องตัวเรา เรื่องลูกเราจะเป็นอย่างไร นะครับ อัลลอฮ์ดูแลให้ขอให้เราว่ากับลูกเราเนี่ย ฮัมตั้งใจกับลูกเราไปไหนฮะให้ไปอาคิเราะห์ จะเรียนหนังสือจะอะไรก็ตามจะทำอะไรก็ตามให้ทิศทางไปอาคิเราะห์ ครับเสร็จแล้วก็ไม่ต้องอะไรมากแล้วปล่อยเราสบายใจแล้วว่าอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวดีแน่นอน เราทำงานจะพูดจะทำอะไรก็ตามไอ้สิ่งนั้นเนี่ยมีไปอาคิเราะห์ไหมฮะ มันเกี่ยวกับอาคิเราะห์ไหม ถ้าเกี่ยวกับอาคิเราะห์สบายใจได้เพราะอัลลอฮ์บอกว่ากะฟาฮุลลอฮุฮัมมะดุนยาฮู พอเรื่องของดุนยาแล้วเดี๋ยวอัลลอฮ์จะดูแลจัดการให้ลงตัวให้สำเร็จอัลลอฮ์จะส่งช่วยให้เราได้มีความสำเร็จเหมือนที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปัญหาเรื่องของดุนยาของท่านเยอะแยะไปหมดเลย แต่ท่านไม่ได้โฟกัสไม่เยอะในเรื่องของดุนยาท่านไปเยอะในอาคิเราะห์เสร็จแล้วเรื่องดุนยาอัลลอฮ์ให้หมดแล้วซอฮาบะห์ ครับเรื่องเยอะแยะในเรื่องของดุนยานี้ นะครับแต่บุคคลเหล่านั้นเป้าหมายของเขานั้น <coughs> ตัดนะครับไม่ได้ไปโฟกัสไม่ได้ให้ราคากับเรื่องของดุนยานี้แต่ไปโฟกัสกับเรื่องของอาคิเราะห์ใครทำได้ดังกล่าวอัลลอฮ์จะช่วยเหลืออัลลอฮ์ช่วย ให้เรานั้นมีความสำเร็จที่ดีนะครับช่วยให้เรานั้นได้รับความดีนะครับอย่างน้อยๆเพียงแค่เราโฟกัสเพียงแค่เรื่องเดียวแล้วก็สบายใจแล้วครับ มันปลดล็อกไปแล้วฮะมันสุขไปแล้วมันดีไปแล้วมันหายเครียดไปแล้วไม่นับผลดีๆจะตามมาอีกผลดีๆจะตามมาอีก ครับอัลลอฮ์จะให้ความสำเร็จมากขึ้นอัลลอฮ์จะทรงดูแลเรื่องนั้นให้กับเราอัลลอฮ์ช่วยครับอัลลอฮ์ช่วยให้มีความสำเร็จ อัลลอฮ์ช่วยให้เรานั้นได้รับความดีในสิ่งนั้นเห็นไหมแล้วสิ่งนี้มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญแต่บุคคลใดก็ตามครับที่เยอะในเรื่องของดุนยามันตะชะอาบัตบีฮิ ฮุมูมุฮูฟีอะฮวาลิดุนยาใครก็ตามที่ รวบรวมเยอะในเรื่องของดุนยาคิดเยอะนะครับ ย้ำคิดย้ำทำแต่จุดหมายสิ่งที่ทำแนวทางทิศทางที่ไปนั้นมันเป็นเรื่องของดุนยา จะทำแล้วได้เงินเท่าไหร่ทำแล้วได้เกียรติเท่าไหร่คนนั้นจะว่าคนนี้จะว่า นั้นเนี่ยจะชะอาบัตบีฮิอัลฮุมูมฟีอะฮวาลิดุนยาเรื่องของดุนยาเยอะมากคิดมาก ลัมยุบาลิลละบิอัยวาดินฮะลัก อัลลอฮ์ก็จะไม่ใส่ใจครับว่าเขาจะวิบัติเขาจะพังพินาศไปในทิศทางใดอัลลอฮ์ปล่อยไปอัลลอฮ์ไม่ช่วยง่ายๆจะพังจะแย่จะอะไรยังไงมันก็จะไปมันซึ่งมันเป็นเหตุผลว่าชีวิตเขาก็จะดาวความสุขเขาอาจจะดาวลงครับเครียดนอนไม่หลับลำบากสุขภาพแย่ เห็นไหมมันก็จะตามมาเลยในเรื่องนี้เพราะว่า เยอะกับเรื่องของดุนยาโฟกัสอยู่กับเรื่องของดุนยาไม่ได้คิดไปอาคิเราะห์เลยตั้งใหม่ครับตั้งสติใหม่ กับการที่เรามันจะต้องมีปัญหาอุปสรรคเรื่องราวต่างๆเต็มไปหมดในหน้าตักเราไปแล้วครับก็คิดเพียงแค่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันไปอาคิเราะห์ไหม ไปอาคิเราะห์โอเคมันคุ้มค่าเราโฟกัสเราทำ ตัดแล้วตัดเรื่องอื่นไปฮะ ที่จะไปใส่ใจไปย้ำคิดย้ำทำกับคนนั้นคนนี้คนนั้นว่าคนนี้ว่าอย่าให้อยู่โฟกัสกับว่าอัลลอฮ์พอพระทัยหรือไม่สิ่งนี้พอทำได้มากเท่าไหร่ไปแล้วครับความสุขก็จะกลับมาสู่เรามากที่สุดสิ่งดีๆก็จะสู่ชีวิตเรามากที่สุดเหมือนสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้เกิดขึ้นกับท่านนะครับท่านเหนื่อยท่านเครียดในเรื่องของอาคิเราะห์ จนทั้งผมเผ้างอกคืออยู่กับเรื่องของอาคิเราะห์สำหรับเรื่องของดุนยาอัลลอฮ์ดูให้เคลียร์ให้ปัญหาอุปสรรค ปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของท่านคืออามานะห์ที่จะต้องนำเตาฮีดนำอะกีดะห์นำอีหม่านนะครับสู่มนุษยชาติดึงญาติพี่น้องของท่านดึงชาวอาหรับและดึงมนุษยชาตินั้นให้ขึ้นมาจากความมืดมิดมาสู่ความนุรอิสลามอันนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับท่าน แต่สิ่งนี้ไม่เกินกำลังความสามารถของท่านท่านโฟกัสในอาคิเราะห์คิดไปอาคิเราะห์เน้นไปอาคิเราะห์เสร็จแล้วเรื่องนี้อัลลอฮ์ช่วยให้ได้รับความสำเร็จมีเหตุการณ์มีเรื่องราวต่างๆครับมาสนับสนุนนะครับมาช่วยเหตุการณ์ที่กราฟชีวิตของท่านมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงแต่เสร็จแล้วก็ขึ้นไปตลอดเลยฮะเพราะอะไรฮะเพราะว่าหนึ่งในนั้นคือท่านคิดไปอาคิเราะห์ ไม่เยอะในเรื่องของดุนยา ครับมองคิดดุนยามีแต่ว่ามองเป็นเรื่องเล็กเป็นเรื่องเล็ก อาคิเราะห์เป็นเรื่องใหญ่เพียงแค่นี้เองฮะ ความดีความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นวันนี้ฝากไว้นะครับอย่าเยอะในเรื่องของดุนยาเพียงแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วแต่ให้เรานั้นเยอะไม่พอในอาคิเราะห์ และท่านจะพบความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นว่าความโล่งความสบายใจเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนขอให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับผมและท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะ มินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์